วันนี้ฟังนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วบอกว่า ร้อยนายกก็แก้ปัญหาไม่ได้ ฟังแล้วรู้สึกหดหู่ ฟังแล้วรู้สึก ไร้ความหวัง ถ้านายกรัฐมนตรี ยังเป็นเช่นนี้ โอกาสที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติแทบไม่มีเลย แม้แต่ความคิดนายก ยังไม่สามารถคิดเพื่อเอาชนะปัญหาได้ แล้วจะไปหวังอะไรกับภาคปฏิบัติ ที่นายกรัฐมนตรีจะต้องไปสั่งการจะต้องไปควบคุมจะต้องไปกำกับดูแลให้ข้าราชการประจำ ทำหน้าที่แก้ปัญหาให้กับประชาชน ก็ตัวนายกรัฐมนตรีคิดอยู่เสมอว่าไม่ชนะ เมื่อคิดว่าไม่ชนะ แล้วมันจะชนะปัญหาได้อย่างไร ไอ้ที่ บอกว่าไทยชนะ หมอชนะ หรือเราชนะเนี่ย มันก็แค่การโฆษณาชวนเชื่อแค่นั้น สรุปแล้วก็คือ พูดไปเรื่อยๆชักแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำร้อยสาย โยนปัญหาเพื่อจะหา เหตุผลมากบเกลื่อนความล้มเหลวความไร้ประสิทธิภาพของตนเอง ชัดเจนแล้วครับวันนี้ ออกปากจากปากพลเอกประยุทธ์ชัดเจนว่า ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ มันจึงคิดสะท้อนไปว่า ประชาชนทั้งประเทศ จะต้องเสียเงินเดือนละเป็นแสนๆ เพื่อจ้างคนที่ไร้ประสิทธิภาพมาเป็นผู้นำประเทศมากำกับดูแลบริหารราชการแผ่นดินให้มันเปลืองเงินภาษีไปทำไม มีอะไรบ้างครับที่พลเอกประยุทธ์ไม่โยนความผิดให้คนอื่น มีอะไรบ้างครับที่พลเอกประยุทธ์ แอนอกแสดงความรับผิดชอบว่าเป็นความผิดของตนเอง ล่าสุดเนี่ย ก็ยังโยนความผิดให้กับอดีตนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่คนที่หนึ่ง ถึงคนที่ยี่สิบแปด บอกว่า ร้อยนายก ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาประเทศได้ เสียดายเงินภาษีครับ ดังนั้น ข้อสรุปที่เราควรจะต้องสรุป ให้มันตรงกันก็คือว่า ปัญหาของประเทศตอนนี้ มันอยู่ที่ตัวของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์คือปัญหา จะจัดการแก้ปัญหาได้ก็ต้องจัดการพลเอกประยุทธ์ก่อน จะต้องเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งก่อน หาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาจัดการ นี่คือสิ่งที่ พี่น้องประชาชน จะต้องร่วมมือกัน อย่าไปสนใจกองเชียร์พลเอกประยุทธ์ที่งมงายเลยครับขนาดนายกรัฐมนตรีออกปากอย่างนี้ก็ยัง หลับหูหลับตาเชียร์โดยไม่มีเหตุผล ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมุ่งมั่นในการเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ได้เสียทีหนึ่ง ปล่อยไว้คง ไม่ เป็นผลดีต่อประเทศชาติโดยส่วนรวมแน่นอน วันนี้ผมไทกร พลสุวรรณ ลาท่านที่เคารพทั้งหลายไปก่อนครับสวัสดีครับ